สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคนที่เลี้ยงแมว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของแมวท้อง แมวตั้งท้อง แล้วก็การที่เจ้าของเป็นคุณแม่แมวมือใหม่ จะช่วยให้แม่แมวตัวจริง เขาปลอดภัยในการคลอดลูก หรือว่าการเตรียมตัวคลอด ต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องแบบ ไปเตรียมตัวอย่างไร ถ้าสมมุติว่าแมวเราโดนผสมมา เราจะสามารถเช็ค ตรวจดู ว่าแมว มีลูก ได้อายุเท่าไหร่ เราสามารถตรวจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้คุณหมออธิบาย หรือว่าแบบทำความเข้าใจกับธรรมชาติของแมวตั้งท้อง การตรวจเช็คในช่วงอายุครรภ์แล้วกัน
ค่ะก็เออในแมวที่ตั้งท้องเนาะถ้าเจ้าของเนี่ยพาไปผสมเราก็อยากรู้ว่าเออแบบแมวตั้งท้องไหมอย่างเงี้ยค่ะก็วิธีที่จะตรวจได้เร็วที่สุดเนาะ ก็คือการทำอัลตราซาวด์นะคะซึ่งวิธีเนี้ยค่ะเออเราอาจจะ ช่วงวันประมาณแบบยี่สิบวันอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ผสมเนาะเราอาจจะเห็นว่าเขาอะเริ่มพออัลตราซาวด์ปุ๊บเราจะเห็นว่าเขามีถุงพวกถุงตัวอ่อนอยู่ในช่องท้องแล้วมันก็จะเป็นการบอกได้คร่าวๆนะคะว่าเออมีลูกหรือเปล่า หรือว่าลูกเนี่ยมีประมาณกี่ตัวนะคะเพราะว่าในช่วงวันแรกๆมันยังไม่มีกระดูกเออเด็กๆยังไม่มีกระดูกเนาะเพราะฉะนั้นนะคะการเอ็กซเรย์มันอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นที่ไวที่สุดในช่วงแรกๆของการตั้งครรภ์เลยก็คือการอัลตราซาวด์ดูนะคะแล้วก็เอ่อถ้าช่วงท้ายๆเนี่ยถ้าอยากรู้ว่ามีกี่ตัวความแม่นยำของช่วงท้ายๆก็จะเป็นการเอ็กซเรย์และเพราะว่าเด็กๆจะมีกระดูกที่เราสามารถมองเห็นหัวกะโหลกได้นะคะว่ามีประมาณกี่ตัวนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเจ้าของแบบไม่แน่ใจเลยว่าผสมตอนไหนจะคลอดตอนไหนอะค่ะวิธีก็คือเป็นการอัลตราซาวด์เหมือนกันแต่ว่าเป็นอัลตราซาวด์ช่วงท้ายๆเลยนะคะหลังจากที่เราเห็นว่าเออเนี่ยน้องเขาดูดูท้องใหญ่ขึ้นดูนมตั้งเต้าขึ้นนะคะก็ถ้าอยากรู้ว่ากี่วันคลอดหรือว่าเด็กๆเป็นยังไงหัวใจเต้นเป็นยังไงยังมีชีวิตอยู่ไหมอะค่ะก็อาจจะมาอัลตราซาวด์ดูแล้วก็ประเมินวันคลอดกันนะคะก็วัดจากหัวกะโหลกลูกว่าเออประมาณกี่วันน้องถึงจะคลอดจะได้เป็นการเตรียมตัวทั้งตัวเจ้าของแล้วก็ตัวแม่แมวด้วยว่าควรจะดูแลยังไง นะคะก็ ถ้าสมมุติว่าเราพามาอัลตราซาวด์อย่างอย่างน้องคนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเออท้องเขาใหญ่และนมตั้งเต้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงท้ายของการท้องแล้วเพราะฉะนั้นการพามาอัลตราซาวด์อะค่ะก็จะประเมินวันคลอดได้คร่าวๆนะคะว่าประมาณวันไหน นะคะก็ถ้าสมมติว่าใกล้คลอดอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าเจ้าของก็ควรจะเตรียมที่คลอดให้น้องเช่นอาจจะเป็นที่เงียบสงบหรือว่าเป็นลังเป็นกล่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะต้องช่วยดูเขาหน่อยนะคะว่าคลอดหรือยังเบ่งคลอดหรือยังคลอดเป็นยังไงบ้างนะคะคลอดได้หรือเปล่านะคะเราจะได้ถ้าสมมติว่าคลอดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเบ่งนานแล้วไม่มีอะไรออกมาก็จะได้พามาที่โรงพยาบาลได้ทันนะคะ
ก็สำหรับ ในช่วงของอัลตราซาวด์นี่มันสามารถทำได้ตั้งแต่
ตั้งแต่แรกๆเลย
สองถึงสามสัปดาห์แรกในการนำสัตว์ไปผสมพันธุ์
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนั้นลักษณะของเวลาที่เราสัมผัสด้วยทางกายภาพหรือว่าเราจับเนี่ย
อือหือ
มันก็อาจจะไม่เด่นชัดโดยเฉพาะแมวที่เป็นแมวท้องสาว
ใช่ ใช
หรือ่ว่าในปริมาณที่ลูกเขายังไม่เจริญเติบโตเป็นไข่เป็นเพิ่งปฏิสนธิกันนี่
ค่ะ
ท้องมันก็จะยังไม่ป่องให้เห็น
ใช่ อืม
มันก็สามารถที่จะนำเมื่อเราเห็นว่าสัตว์เราปั๊มปั๊มกันแล้วเนี่ย
อือหือ
อาจจะอยากรู้แล้วก็เอาไปซาวก็เหมือนเสมือนกับการฝากฝากคลอด
อืม
อันนี้คือในภาวะของการตั้งครรภ์โดยโดยตั้งใจ
ค่ะ
เราก็ควรที่จะ นำไปซึ่งในแมวนี่ ถ้าสมมุติว่าตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์นี่
ค่ะ
ถ้าตั้งครรภ์แล้วนี่เราเราสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ไหม
ในแมวใช่ไหมเอ่ยอ๋อในแมวอะค่ะถ้าถ้าจะยุติการตั้งครรภ์ต้องต้องดูว่าสาเหตุคืออะไรสาเหตุคือลูกไม่แข็งแรงหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเราอัลตราซาวด์ไปเจอแล้วลูกตายในในตัวมดลูกอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าสมมติว่าเราอัลตราซาวด์ไปแล้วเจอว่าลูกตายอยู่ในช่องท้องอยู่ในมดลูกอะค่ะอันเนี้ยหมอก็จะแนะนำว่าเอออาจจะให้ยุติการตั้งครรภ์นะคะโดยการผ่า แล้วก็ผ่าคลอดเลยผ่าทำหมันเลยนะคะเพราะว่าบางทีการที่ที่เด็กๆค้างอยู่ในช่องท้องอยู่ในมดลูกอะค่ะมันอาจจะทำให้แม่เกิดมดลูกอักเสบได้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยคือในกรณีที่ในช่วงท้ายๆใกล้คลอดเลยแล้วเราเจอว่าเขาไม่มีชีวิตแล้วอันเนี้ยหมอแนะนำว่าเอออาจจะต้องยุติการตั้งครรภ์เช่นการเอามดลูกออกไปเลยหรือว่าการฉีดยาที่ช่วยช่วยให้เขาขับลูกออกมานะคะแต่ว่ามันก็จะส่งผลกระทบต่อลูกตัวอื่นด้วยนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเออเราพามาช่วงแรกๆเนี่ยแล้วเราเจอว่ามีเด็กคนนึงมีแบบ ถุง ถุงตัวอ่อนปกติแต่ว่าหัวใจไม่เต้นแล้วอะค่ะแต่ว่าตัวอื่นอะหัวใจยังเต้นอยู่ปกติดีถ้าในช่วงแรกๆอะหมอจะแนะนำว่าเอออาจจะไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าช่วงแรกๆที่ยังเป็นถุงตัวอ่อนอยู่อะค่ะถ้าสมมติว่าเขาเสียเขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้อะค่ะเขาจะสามารถร่างกายเขาจะดูดซึมกลับเข้าไปเองแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแค่อาจจะนัดมาติดตามอาการตัวอื่นๆเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้ อาจจะมดลูกอักเสบแล้วก็ทำให้เด็กคนนั้นเสียชีวิตไปซึ่งเพื่อนๆในคอกก็อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้เหมือนกันซึ่งอาจจะต้องพามาอัลตราซาวด์หรือว่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่ต้องพาเอาออกหรือว่าการขับลูกออกมาเพราะว่าตัวอื่นเขายังแบบมีชีวิตดีอยู่แล้วก็ลูกตัวที่ตายเขาก็สามารถดูดซึมกลับเข้าไปได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการอัลตราซาวด์ตั้งแต่ช่วงต้น
ใช่
เพราะว่ามันจะได้มีการเปรียบเทียบกันในช่วงที่ท้องเขาแบบโต มันเห็นชัดก็คือแบบนี้ก็คือเป็นภาวะที่เขามาอัลตราซาวด์เพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะคลอดแล้ว
อืม
ตัวนี้ก็จากการอัลตราซาวด์หรือว่าดูสภาพ คือเราดูสภาพทางกายภาพภายนอกเราก็จะรู้ว่าแมวตัวไหนที่พร้อมที่จะคลอดแล้วก็คือสมบูรณ์คือมันจะไม่มีกลิ่นตัวหรือว่ากลิ่นเหม็นกลิ่นเน่า ถ้าหากว่าแมวที่เขามีความผิดปกติของ
อืม
ตรงช่องคลอดหรือว่าภาวะการตั้งครรภ์ช่วงนั้น สิ่งที่จะมันมันจะแบบบ่งบอกเราด้วยตาเปล่าก็คือเวลาที่เขาปัสสาวะฉี่หรือว่าอยู่เฉยๆมันก็จะมีพวกหนองพวกคล้ายๆน้ำคล้ำออกมาได้ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นอาจจะเป็นภาวะ ภาวะการตั้งท้องหรือว่ามีครรภ์ผิดปกติได้
ค่ะ
ก็ตรงตัวนี้ก็คืออันนี้คือเรายกตัวอย่างในประโยชน์ของการอัลตราซาวด์ ว่าแบบมีมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับ เวลาที่ยังไม่คลอดหรือว่าการเริ่มตั้งครรภ์ก็สามารถเทียบเปรียบเทียบได้ว่าภาวะครรภ์เขามีภาวะแบบเป็นการตั้งครรภ์แบบปกติไหมจะได้เป็นการพึงระวังเพื่อความปลอดภัย สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เจ้าของตั้งใจที่จะ มีการวางแผนมาก่อนในการตั้งครรภ์ว่าจะยังไงก็คือวันนี้ก็คือมาประเมินอาการ ว่าลูกจะใกล้คลอดหรือยังภาวะที่บ่งบอกว่าลูกสมบูรณ์หรือว่า สามารถที่จะคลอดได้เป็นด้วยแม่เองหรือว่าการรองรับแม้กระทั่งว่าถ้าคลอดไม่ได้จะมีการวางแผนการผ่าตัดนี่ ตัวอัลตราซาวด์สามารถที่จะ เหมือนกับเป็นดัชนีชี้วัดได้ไหมคะ
เออพวกความสมบูรณ์นะคะอัลตราซาวด์มันก็จะเห็นภาพกว่าเนาะเช่นดูว่าหัวกะโหลกเป็นยังไงบ้างโอเคไหมกระดูกเป็นยังไงโดยเฉพาะอัตราการเต้นของหัวใจนะคะดูว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมซึ่งเออมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าการเอ็กซเรย์เนาะเพราะเอ็กซเรย์มันจะเห็นแค่แบบภาพคร่าวๆทั่วไปไม่ได้ดูการเคลื่อนไหวของหัวใจได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแนะนำให้ดูร่วมกันทั้งอัลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์เพราะว่าเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของกระดูกดูโครงสร้างของกระดูกว่าเออมันโอเคไหมมันผิดปกติไหมเนาะแล้วเราก็ใช้อัลตราซาวด์ในการดูอัตราการเต้นของหัวใจว่าเด็กๆเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะก็แนะนำว่าเอ่อถ้ามีแม่แมวที่ท้องแนะนำว่าเออพามาตรวจครรภ์ก็ดีนะคะเราจะได้ประเมินได้ถูกนะคะว่าควรจะทำยังไงต่อไปเนาะ
โดยเฉพาะแมวที่ เลี้ยงไว้เจ้าของก็จะรู้โดยคร่าวๆอยู่แล้ว แต่ว่าการที่มีการฝากครรภ์มีการอัลตราซาวด์ มีการเอ็กซเรย์มันก็จะเพิ่มความมั่นใจว่า เปอร์เซ็นต์การรอดของแม่ของลูกในครรภ์นี่เราสามารถที่จะแบบช่วยเขาได้ทัน โดยการเตรียมตัวคลอดเองโดยธรรมชาติก็จะเป็นการดีที่สุด เพื่อเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของตั้งแต่การตั้งครรภ์จนถึงคลอดเองด้วยแม่แมว เพราะว่าการเจ็บปวดการเพนจาก ช่วงที่คลอดก็จะมีน้อย ก็คือมีแค่การคลอดออกมาเสร็จ ถ้าเขาคลอดโดยธรรมชาติ มันก็จะคือขับรกออกมาได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุอาจจะเหมือนกับ มีบางตัวที่หัวกะโหลกมันใหญ่ ก็อาจจะจำเป็นต้องแบบ
ผ่าคลอดหรือเปล่าอืมผิดท่าอย่างเงี้ยค่ะลูกแบบเอาสันหลังขวางออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้อง
ผ่าคลอด
ผ่าคลอดกันเนาะจะได้เตรียมตัวได้ถูก
ซึ่งภาวะนี้ก็คืออัลตราซาวด์กับการตรวจในภาวะของหมอก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
ถ้าหากว่าทำได้ ก็คือถ้าหากท่านใดที่เลี้ยงแมวหรือว่ามีการที่จะให้ลูก ตั้งครรภ์ก็ควรเตรียมเรื่องนี้ไว้ด้วย เพราะว่าจะเป็นการ save ทั้งตัวแม่และลูกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอที่ให้คำแนะนำ และก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะเข้ามารับชมรับฟังหรือแชร์กันสำหรับภาวะการตั้งครรภ์ของน้องแมวที่ท่านรักนะคะ สวัสดีค่ะ